Honda Accord ตัวท็อปสุดครับ วันนี้ผมมาชำแหละให้ดูแล้ว พาดูทุกจุดเลยนะฮะว่ามีชนหนักมีจมน้ำไหม ดูห้องเครื่องดูภายนอกภายในความสะอาดสะอ้าน บอกเลยคันนี้เป็นตัวท็อปสุด สองจุดศูนย์ Hybrid Tech นะฮะ ป้ายแดงขายอยู่ประมาณล้านแปดนะฮะเพชรยนต์ขายประมาณ แปดแสนกว่านะครับ ใครมองหาอยู่นำมาให้ได้รับชมนะฮะ ถอยจอดอัตโนมัติคันนี้มามีมาให้ ด้านหลังกว้างๆมีแอร์ตอนกลางให้ สัมภาระที่สัมภาระดูนะฮะนี่ใหญ่ๆแบบนี้ให้ชมรีวิวให้ชมจัดเต็มไปเลยครับในคลิปนี้มัดรวมมาให้เรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ ว่าน่าใช้แค่ไหน พี่คนไหนมองหาอ่า Honda Accord สองจุดศูนย์ Hybrid ตัวเทคไว้ใช้งานสักคัน คลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ
Okay, let's go.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรีเมียมคาร์รถเกรด A by ปานเพชรยนต์นะฮะวันนี้ผมนำรถสไตล์ผู้บริหารรถผู้บริหารปลดระวางมาให้พี่ๆได้รับชมนะฮะเป็น Honda Accord ตัว สองจุดศูนย์ Hybrid ตัว Tech ตัวท็อปสุดเลยนะ มีซันรูฟมีอุปกรณ์มีเทคโนโลยีต่างๆ ที่ทันสมัยมากๆ มาให้รับชมกัน ใครมองหาอยู่คลิปนี้ห้ามพลาดนะครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะฮะผมปานเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์ มีประสบการณ์ขายมามากกว่า แปด ปี ผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step ที เอส ซี จาก Toyota Omotenashi ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจากอีซูซุใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า add ไลน์ P A R N P I หนึ่ง เก้า เก้า สอง ยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะครับ คันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆ ร้อนๆนะฮะเป็นตัว Accord Hybrid ตัว Tech ตัวท็อปสุดนะครับมีเทคโนโลยีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ถอยจอดอัตโนมัติ แล้วก็ซันรูฟนะฮะแล้วก็มีพวก Honda Lane Watch ต่างๆ มาให้ ถึงจุดหยุดนิ่งสำหรับตัวนะครับ cruise control คันนี้ก็มีมาให้แล้ว และได้เป็นสีขาวแบบนี้ ราคายังไม่ออก แต่ผมคาดการณ์ว่า คันนี้น่าจะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน บาท ได้เซ็นเซอร์มารอบคัน ได้กล้องมารอบคัน ใครหาอยู่ไม่อยากให้พลาดนะฮะ เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆ ไมล์แค่ เจ็ดหมื่น เท่านั้นนะครับ และได้เป็นสีขาวมุกแบบนี้นะครับ สีขาวเรามี สอง คันนะ ถ้าเป็นตัวเทคนะ มีทั้งมีตัวเทคเนี่ยแค่ สอง คัน และเป็นสีขาวทั้ง สอง คัน อีกคันหนึ่งไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นนะฮะ ราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน คันนี้ปีเดียวกันปี สิบเก้า ไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่น นะฮะ เจ็ดหมื่น นิดๆ แต่ว่าราคาน่าจะสูงกว่านิดหนึ่งนะฮะ <coughs> ขออภัยนะครับ ฟรีดาวน์น่าจะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน ใครมองหาอยู่ไม่อยากให้พลาดมาจัดได้เลยนะฮะผมสวยๆแบบนี้นะครับเหลี่ยมสันคมฝากระโปรงหน้านะฮะไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มครับพี่นะฮะดูเหลี่ยมเงาๆแบบนี้นะฮะลู่ลมได้ดีมากๆนะครับก็หน้าเขาเรียกไฟหน้านะฮะไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอ้น้ำมีคาดกระจังหน้านะ ตัวโครเมียมเห็นไหมจากด้านซ้ายมาถึงด้านขวาแบบนี้เลย แล้วก็กระจังหน้ารูรังผึ้งใหญ่ๆเป็นสีดำที่สำคัญนะมีในเรื่องของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศากล้องหน้ามาให้แบบนี้แล้วนะเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้มาถึง สี่ จุดไฟตัดหมอกมีมาให้นะครับแล้วก็ในเรื่องของจุดเชื่อมต่อด้านข้างแนบชิดกับตัวรถไม่มีอ้าออกล้อแม็ก two-tone ปัดเงานะฮะขอบ สิบแปด นิ้วนะได้ยางปี ยี่สิบสาม นะยางยังใหม่อยู่นะครับโป่งซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะมีโลโก้ไฮบริดอยู่ด้านข้างนะฮะตัวนี้เป็นตัว Tech ครับพี่เป็นตัวท็อปสุดเลยนะนะฮะป้ายแดงเนี่ยขายอยู่ประมาณล้านแปดเพชรยนต์ขายประมาณแปดแสนกว่าใครมองหาอยู่จัดได้จัดบนหลังคาไม่มีรอยขีดข่วนแล้วก็ที่สำคัญมีซันรูฟมาให้นะครับกระจกมองข้างนะครับปรับพับเกจไฟฟ้ามาพร้อมกับปรับองศาไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบนี้สวยมากๆมีกล้องให้ตรงนี้ด้วยเห็นไหมกล้องสามร้อยหกสิบองศามือเปิดประตูเป็นโครเมียมกึ่งหนึ่งนะฮะแล้วเป็นสีเดียวตัวรถอีกกึ่งหนึ่งเป็น smart keyless นะครับเปิดมาดูภายในครับพี่สวยมากผมบอกเลยนี่คือรถสภาพแรกเข้านะยังไม่ได้สปานะนี่สวยๆนะพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction cruise control เดี๋ยวพาเล่นนะฮะหน้าจอ touch screen สามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้แอร์ดิจิตอลออโต้เกียร์ออโต้ออโต้เบรกโฮเบรกมือไฟฟ้านะครับกุญแจสองดอกมีให้นะฮะแล้วก็เบาะคู่หน้าเป็นเบาะไฟฟ้าแบบนี้นะครับเบาะหนังรอบคันมาให้แล้ว ด้านหลังนะขึ้นชื่อว่ารถผู้บริหารนะต้องกว้างแน่นอนนะครับใครมองหาอยู่นะฮะจุดเชื่อมต่อด้านหลังแนบชิดกับตัวรถแบบนี้ไม่มีอ้าออกนะครับบนหลังคามีครีบฉลาม shark fin ที่เป็นตัวรับสัญญาณซึ่งเป็นตัวรับสัญญาณได้ดีมากๆนะครับรวมถึงฝาท้ายนะฮะไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มมีสปอยเลอร์มานิดนึงตรงนี้เนาะทำให้ลู่ลมได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็นะฮะไฟท้ายเป็น Full แอล อี ดี นะฮะไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอ้น้ำสวยๆแบบนี้นะครับมีกล้องถอยให้มีเซ็นเซอร์ให้ถึงสี่จุดในด้านหลังนะครับไฟทับทิมสองจุดแล้วก็สเกิร์ตด้านล่างเนี่ยตกแต่งด้วยโครเมียมนิดนึงซ้ายขวานะครับ มาดูในเรื่องของนี่เห็นไหมห้องเก็บสัมภาระเก็บถุงกอล์ฟเก็บสัมภาระได้เยอะมากๆแล้วก็สะอาดสะอ้านใช้งานน้อยมากครับคันนี้ใช้งานน้อยเลยนะครับมีในเรื่องของตัวนี้ฮะตัวเขาเรียก <coughs> ที่ดับไฟที่ดับเพลิงครับเนาะแล้วก็มีชุดปะยางฉุกเฉินนะฮะอะไหล่แม่แรงอยู่ครบเลยนะครับใครมองหาอยู่จัดได้จัดนะทะเบียนนี้เลยนะฮะสี่สามหกหกมาดูฝั่งนี้กันบ้างจุดเชื่อมต่อนะฮะแนบชิดกับตัวรถไม่มีอ้าออกโป่งซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มล้อแม็ก two-tone ปัดเงาสวยๆไม่มีรอยปีนฟุตบาทมานะครับที่สำคัญโครเมียมแซมมาทุกจุดนะทุกทั้งด้านล่างแล้วก็ตรงขอบประตูรวมถึงตรงนี้นะเป็นโครเมียมเนี่ย จุดเชื่อมต่อด้านหน้านะฮะแนบชิดกับตัวรถไม่มีอ้าออกแบบนี้นะครับสวยๆเลยใครอยากได้คันนี้ไปขับนะฮะเป็น Honda Accord สองจุดศูนย์ Hybrid ตัวเทคนะตัวท็อปสุดเลยเลขไมล์ เจ็ดหมื่น กิโล ปี สองพันสิบเก้า ราคายังไม่ออกแต่คาดการณ์ว่าน่าจะผ่อนอยู่ประมาณฟรีดาวน์นะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ราคาน่าจะอยู่ประมาณ แปดแสน ปลายสนใจนะครับโทรหาผม ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า add ไลน์ P A R N P I หนึ่งเก้าเก้าสอง ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะฮะมีในเรื่องของ push start มาให้แล้วก็ปุ่มฟังก์ชันต่างๆมีมาแบบครบครับเพราะว่ามันเป็นอะไรตัวท็อปครับพี่ไม่อยากให้คุณพลาดกันนะสวยๆแบบนี้มีระบบการลื่นไถลปิดเซ็นเซอร์นะครับกล้องรอบคันนะฮะระบบปิดเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับมีทุกจุดจุดอ่า แผงปรับลดกระจกอยู่ด้านข้างคันนี้ก็มีมาให้นะครับแล้วก็มี Memory Set มาให้ด้วยนะฮะเดี๋ยวผมขึ้นเครื่องยนต์อ่าขึ้นรถก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรามาดู นี่ ครับสตาร์ทเครื่องยนต์หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี เป็นหน้าจอที่ขนาดใหญ่เป็นมอนิเตอร์ทั้งหมดเลยนะมีจุดระเบิดเตือนความร้อนที่อยู่ด้านซ้ายมือนะครับมีเข็มไมล์อยู่ด้านขวานะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นระบบทำงานของไฮบริดพอสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับไฮบริดเนี่ยทำงานก่อนนะครับเป็นมอเตอร์เป็นมอเตอร์ไฮบริดทำงานนะจะขึ้นคำว่า ready มันจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์นะครับตัวเนี้ยขึ้นคำว่า ready แสดงว่ารถพร้อมทำงานแล้วนะครับผมแล้วก็พวงมาลัยนะครับหุ้มหนังไม่ช้ำนะฮะมีปุ่ม multifunction ต่างๆนะอยู่ด้านขวาซ้ายมือแล้วก็ cruise control อยู่ด้านขวานะครับนี่ถึงจุดหยุดนิ่งสามารถกดระยะห่างจากคันหน้าได้ด้วยนะฮะมีระบบการออกนอกเลนมาให้นะครับรวมถึงหน้าจอตรงนี้นะฮะนี่เห็นไหมหน้าจอสามารถ touch screen ได้นะครับมี map มี navigator ระบบนำทางเชื่อมต่อบลูทูธหรือจะดูบูระบบส่งกำลังเราก็มีให้ดูนะครับมีกล้องสามร้อยหกสิบองศาแบบนี้เลยเห็นไหมกล้องไม่ว่าจะเป็นหน้าหน้าหลังนะดูได้หมดนะครับนี่ผมบิดล้ออยู่นะนะครับก็สวยมากๆนะครับเป็น touch screen สามารถเชื่อมต่อได้ทุกอย่างเลยแอร์เป็นแอร์ดิจิตอล auto ครับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาแล้วแล้วก็มีปุ่มฟังก์ชันต่างๆให้เลือกใช้นะฮะหรือจะกด auto ได้เลยในช่องนี้นะฮะช่องลับเขาเรียกว่าช่องลับเนาะช่องลับจะมี wireless charger ครับพี่สามารถชาร์จมือถือไร้สายได้เลยนะสำหรับตรงนี้ใครที่ชอบขับรถแล้วก็ไม่อยากให้มีสายพลุงพลังตรงนี้มี wireless charger เกียร์ออโต้ครับมีระบบต่างๆไม่ว่า sport mode นะ อี วี mode มือเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold คันนี้ก็มีมาให้คอนโซลด้านหน้าเป็นแบบนุ่มๆนะเป็นแบบ soft touch bucket seat นะพี่นะสวยๆตกแต่งด้วยคอนโซลหน้านะฮะที่เป็นลายไม้ที่เป็นเชิงสีดำนะนะฮะในประตูก็เป็นลายไม้มาให้แล้วนะครับ เบาะบอกเลยว่าโคตรใหม่โคตรใหม่ครับพี่นะครับกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติคันนี้มีมาให้แล้วนะครับมีในเรื่องของม่านบังแดดที่เป็นอ่า ไฟมาให้แบบนี้เลยนะฮะที่มีไฟมาให้นะฮะสำหรับม่านบังแดดมีกระจกมีไฟให้นะครับเดี๋ยวลองเปิดสลูปให้ดูนะนี่สวยๆนะครับสลูปก็เปิดออกง่ายๆนะครับเอานี่เปิดออกก่อนม่านออกก่อนเนาะแล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นที่เปิดสลูปนะฮะนี่เห็นไหมเปิดง่ายๆเลยนะครับเปิดง่ายๆใช้งานง่ายมากนะฮะใครมองหาอยู่นะตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดมีเปิดซันรูฟให้นะฮะมีเปิดซันรูฟนะนี่เห็นไหม เปิดสุดขึ้นสุดลงสุดแบบนี้แล้วก็เงียบมากๆนะภายในเสา เอด้วยความเป็นสีเบจแบบนี้ทำให้ดูแล้วสบายตาสะอาดสะอ้านมากๆนะฮะเดี๋ยวผมไปนั่งด้านหลังให้ดูเนาะมาดูหัวเข่ากันว่าหัวเข่าผมเนี่ยชนไหมผมเนี่ยสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดรวมรองเท้าได้หนึ่งร้อยแปดสิบพอดีด้านหลังครับเหลือเยอะเลยนะฮะเมื่อกี้ปรับเบาะในระดับที่ตัวเองขับขี่แล้วเนาะนี่เห็นไหมฮะหัวเข่าหัวเข่าเหลือแบบ กว้างมากนะครับแล้วก็ในเรื่องของแอร์เป็นแอร์ตอนหลังตอนหลังมีมาให้ช่องช่องเสียบ ยู เอส บี มีมาให้นะครับที่พักแขนคันนี้ก็มีมาให้แบบนี้เลยนะครับวิสัยทัศน์ที่มองไปด้านหน้าสวยชัดเจนครับสังเกตดูดีๆคุณสะอาดสะอ้านมากๆนะใครได้คันนี้ไปขับคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆในราคาเนี่ยที่ที่มันยังไม่โชว์มานะแต่ว่าผมคาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ แปดแสนปลายนะครับใครสนใจนะฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นห้าพัน เป็นตัว Honda Accord เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ Hybrid ตัวเทคตัวท็อปสุดสนใจติดต่อผมมาผมปานเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์มีประสบการณ์ขายมามากกว่า แปด ปีผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step ที เอส ซี จาก Toyota Omotenashi ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า แอดไลน์ พี เอ อาร์ เอ็น พี ไอ หนึ่ง เก้า เก้า สอง ยินดีให้บริการทุกท่านดูแลด้วยใจใส่ใจเหมือนคนในครอบครัวใครอยากได้รถไว้ใช้งานสักคันติดต่อผมมานะครับอยากได้รับการบริการดีเยี่ยมนะครับติดต่อผมมาได้เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูห้องเครื่องตัวนี้นะครับมันจะเป็นโช้คอัพมาแล้วนะขึ้นสุดลงสุดนะครับลองเช็คให้แล้วตัวนี้จะขึ้นสุดลงสุดเลยนะครับจะไม่หนักนะเหมาะสำหรับผู้หญิงด้วยนะครับสังเกตดูนะฮะห้องเครื่องสะอาดสะอ้านมากนะฮะไม่มีรอยน้ำมันเครื่องรั่วไหลหัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับรวมถึงหัวน็อตตรงเบ้าโช้คแบบนี้นะไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับโช้คขึ้นสุดลงสุดแบบนี้นะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องไม่มีรั่วไหลสะอาดสะอ้านนะฮะจุดเคมีภัณฑ์ต่างๆไม่มีแตกไม่มีร้าวแบบนี้นะครับซื้อรถกับผมน้ำมันเครื่องผมเปลี่ยนให้แบตเตอรี่ผมเปลี่ยนให้เช่นเดียวกันนะถ้าเกินสองปีนะโช้คขึ้นสุดลงสุดจะเชื่อมต่อนะฮะฝากระโปรงหน้าโครงสร้างตัวรถนะฮะไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับทั้งด้านบนและด้านล่างแบบนี้ไฟแท้ไฟเดิมครับรุ่นนี้เป็นของสแตนเล่นะเป็นบริษัทซัพพลายเออร์ของเขาเป็นของสแตนเล่น่าจะอยู่ภายในนะโลโก้นะครับคานบนหม้อน้ำไม่มีบิดเบี้ยวแบบนี้เดี๋ยวให้ดูนะ นี่นั่นมีอยู่ว่าคำว่าสแตนเล่อยู่ข้างในเห็นไหมฮะชัดเจนเนาะแต่ว่ามันลางๆนิดนึงนะฮะมันอยู่ด้านในหัวน็อตต่างๆนะฮะตรงนี้ไม่มี รอยขันไขขยับแบบนี้แล้วก็เหลี่ยมตรงฝากระโปรงไม่มีบิดเบี้ยวนะครับไม่มีบิดเบี้ยวซีลซิลิโคนต่างๆอยู่ครบรูระบายความร้อนต่างๆอยู่ครบสักหลาดกันความร้อนอยู่ครบรถไม่เคยชนหนักมาแน่นอนเพราะอะไรเดี๋ยวให้ดูสปอตเม็ดองเม็ดอาร์คครับตรวจพบเจอชนหนักจมน้ำกับกอไม้เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเห็นไหมสปอตเม็ดอาร์คเรียงกันเป็นตับแบบนี้แล้วก็ประกบกันสามแผ่นหนึ่ง สอง สามเผลอๆสี่ด้วยนะเนี่ยนะฮะไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะฮะไปตรวจพบเจอชนหนักจมน้ำกับกอไม้เราเขียนไว้ในสัญญาซื้อขายชัดเจนนะว่ารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะฮะดูเหลี่ยมก่อนนี่หัวน็อตต่าง ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับใจป้ายแจ้งเตือนลมยางอยู่ด้านข้างมีมาให้ ตัวนี้นะครับ มันจะมีในเรื่องของอาคีบ robot เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นจุดที่ไม่โดนสีหรืออาจโดนก็อาจโดนนิดเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็นสีเงามาเลยนะ พี่ตีได้เลยคันนั้นทำสีมาแน่นอน แต่ทำเพราะด้วยเหตุผลอะไรเรามาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ยืนยันนะฮะรถของเราไม่มีชนหนักจมน้ำมาแน่นอนดูนะฮะคุณดูเห็นไหมจุดเชื่อมต่อต่างๆ ไม่มีสนิมขึ้นทั้งสองฝั่งนะฮะจุดเชื่อมต่อต่างๆ ไม่มีสนิมขึ้นนะครับ มาดูฝั่งนี้กันบ้างดูในเรื่องของคีบ robot นะฮะคีบ robot ครับมา นี่เห็นไหมมันมีทุกจุดนะ มีทุกคันนะสำหรับตัวคีบ robot เนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่มีเนี่ยพี่ผมบอกเลยว่ารถคันนั้นน่ะน่าจะทำสีมานะครับ ถ้าไม่มีนะ ยกเว้นตัว พี พี วี นะพี่พวกรถใหญ่ๆนะฮะนี่ ตัวนี้ผมเช็คดูแล้วแผ่นเพจตรงกับสำเนาเล่มทุกจุดเลยนะ สปอตเม็ดองเม็ดอาร์คเรียงกันเป็นตับประกบกัน สาม แผ่นแบบนี้แท้เดิมโรงงานแน่นอน ใครอยากได้คันนี้ไปขับนะครับ ตัวนี้นะฮะเป็นตัว Honda Accord สองจุดศูนย์ Hybrid Tech ตัวท็อปสุด ซึ่งที่เพชรยนต์นะฮะมี Tech เนี่ยมีอยู่ สอง คันเป็นสีขาว คันนี้ไมล์น้อยสุดอยู่ที่ เจ็ดหมื่น อีกคันหนึ่งไมล์แสนสามในราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน แต่คันนี้ราคายังไม่ออกแต่คาดการณ์ว่าน่าจะแพงกว่าประมาณ สามสี่ หมื่น ใครสนใจติดต่อผมมาผมปานเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์มีประสบการณ์ขายมามากกว่า แปด ปี ผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step ที เอส ซี จากโตโยต้าโอโมเตนาชิ ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจากอีซูใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยม โทรหาผมที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า add ไลน์ พี เอ อาร์ เอ็น พี ไอ หนึ่ง เก้า เก้า สอง ยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะถ้าเกิดว่ามีคำพูดใดนะฮะผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขออนุญาตไปปรับแก้ไขใหม่ให้เนาะแล้วก็นะฮะใครที่เป็นติดตามกันอยู่ก็ขอให้ติดตามต่อไป ส่วนใครที่ยังไม่ติดตามนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผม แล้วผมจะมาอัปเดตให้ทุกวันเลย แล้วก็ใครที่มองหาอยู่จัดได้จัดคันนี้ผมแนะนำสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ